กินขึ้นดังไปเนาะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ พี่น้องเอ้ยพอที่บอกว่า เป็นครั้งแรกที่กลับมาอยู่เมืองไทยนะครับหลังจากไปอยู่บาเลนปีกว่าๆเพิ่งได้กินแซลมอนสดๆกับมือนี้แหละพี่น้องอย่าว่าบาปบาเบ้นข่อยหลาย เพิ่ <laughs> งมีโอกาสได้กินเพราะว่ามันแพงกว่าประกล้าซื้อกินพี่น้อง มาเบิ่งนี่ แซลมอนสดๆมาเด้อแซ่บๆนั่นกันพี่น้อง โอ้ยก่อนขอสิกากินเบิร์ดเบิร์ดน้องคือแพงแท้ <laughs> พี่หน่อยพร้อม วาซาบิกับน้ำหมูอ่ะ หมูว่าบ่กินน้ำพี่น้องกินนี่ เพิ่นว่ามันมีหน่อย เพิ่นย่านไข่บ่อิ่ม เพิ่นก็เลยบ่กินน้ำ วาซาบิหมดใส่แล้ว กินขึ้นดังไปเนาะพี่น้อง กินขึ้นดัง น้ำจิ้มกระเด็ดเด็ด เอาน้ำตาไหล วาซาบิ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นแต่ว่าเป็นคลิปที่ประทับใจมากเพราะว่า ได้กินแซลมอนสดสด อันนี้ใบอะไรหมูอ่ะ
ไบโพล่า ไบโพล่า
ความจำดีไหม
รู้จักบอลไบโพล่า
พี่น้องไหม
FC ชื่อบอกผู้ใหญ่บ้านเลยจ้าไบโพล่าแปลว่าอย่าง
จ้ะ นุ่ม ละมุนลิ้น แบบ ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเบ้อ <coughs> แบบไม่เคยรู้สึกงามมาอย่างนี้ปีกว่าแล้วท่านผู้ชมเพิ่งได้กิน
อยากดูทีวีอ่ะ อยากดูทีวี
ซาซิมิ น้ำตาแตกนะ
ฉันซื้อขนมครกคือมีขนมบ้าบิ่นมานะ ไปขายยาไฟทางเฉย
ครั้งที่อ่ะ ปีที่แล้ว
ยังไม่ถึง5เลย
ถามว่ากี่นาทีแล้ว
4นั่นแหละเขาเรียกไบโพล่า
<coughs> แบบบุรบ้านแกเนี่ย
เมื่อกี้ยิ้มอยู่มันทำตาขวางใส่นะเรียกไบโพล่า
ซึ่งสุดท้ายแล้วพี่น้อง จะหลายนี้คือเบิดไว้จ้ะ
ไบโพล่าของแท้ อย่าดีใจหรือร้องไห้
แซ่บครับพี่น้อง เอาละพี่น้อง ไปแล้ว <laughs> เบิร์ดของแพงมีหน่อยจนใจผู้ซีแบง แต่ว่าเขาแนะนำของสู้กันกินนะพี่น้องเนาะเอาวันนี้กราบขอบคุณ กราบขอบพระคุณหลายๆครับที่ ติดตามรับชมคลิปคอยจนจบมูเจ้าเบิ่งจบบ่ขั้นเบิ่งจบกับคอมเมนต์ให้คอยชื่นใจแน่ว่ามูเจ้าเบิ่งจบ ไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ